สำบายดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ ต้มมาม่าครับต้มมาม่า ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ มาม่า เอาหอยแมงภู่ด้วยใส่ครับ แล้วก็ผักสลัดแล้วก็บักนาวครับแล้วก็ หอมป้อมด้วยนะครับพริกใส่น้ำครับนี่นะครับ ง่ายๆได้ครับมื้อนี้อันก็ตื่นครับหิวข้าว มาม่าเลยครับ มาม่าเอาข้าวเหนียวพุ่นข้าวเหนียว ครับแซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า ซื้อมาม่าด้วยกันนะครับเด้อ ใส่ก่อนครับหอมใส่ก่อนครับ ใส่เลยครับ ครับ ใส่ก่อนเลยครับ นวลผู้นะครับจัดเต็มเลย บักนาวที่หลังบักนาวครับ บักนาวที่หลังบักนาวที่หลัง นี่ครับ นี่ใส่เลย กินข้าวเหนียวครับ แซ่บคือเก่า พาสิไปปรุงอยู่เลยครับปรุงใส่บักพริกผงครับ ปรุงน้ำตาลใส่คือเก่าด้วยครับ ใส่ไว้ก่อนครับ ใส่ไว้ก่อน ใส่หอมแมงภู่เลยครับ ใส่มาพริกครับ เดี๋ยวไปปรุงครับข้างหลังปรุงอีกทีนึงครับ เน่าสองเพียง แซ่บๆครับ นี่ได้ครับครับเด็ดบ่ครับ บุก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  เปื่อยๆแล้วครับ เอาผักเปื่อยๆแล้วจึงแซ่บ บักนาวสิหลังได้บักนาวครับ